วุ้นเส้นใส่เลย
ไปเลย
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้ว
สวัสดีจ้า พ้อกับ
สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้ว เอาดอกไม้สดหรือดอกไม้แท้นี่
เอาตุนๆ มากิน มันเคี้ยวได้ไหม
ไม่รู้ ต้องลองจับดู
เนี่ย
อันนี้เหรอ
เออ โอเคไหม
เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวไม่ได้
เคี้ยวไม่ได้ก็ทิ้งเลย
ไม่เหมือน
เคี้ยว
นี่
ได้ไหม
หมูกระทะ มันหยังนี่ แจ่วฮ้อนบ่
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนพี่น้อง มันคือมืดแท้
มันหยิบกินเลย
เอา อย่าทำแบบนั้น
ได้แค่เนี้ย เนี่ย อันนี้มันกินไม่ได้ กินไม่ได้เอาทิ้ง
ออกไหมอ่ะ
มา
จะออก จะทำให้ออก
ทิ้งไว้ขอบจาน
เออ
อันนี้กินไม่ได้
ให้หมากิน
อันนี้ก็กินไม่ได้
สวัสดีจ้า พ้อกับยายทิพย์อีกแล้ว
สวัสดีจ้า พบกับยายทิพย์อีกแล้ว
นึกว่ากดอันแล้ว
กินแจ่วฮ้อนพี่น้อง กินแจ่วฮ้อนนำยายทิพย์เด้อ บ่เอาเด้อ บ่เอา
น้ำเปล่าบ่
เอาน้ำเปล่าแบบบ่เย็นนี่
พ่อเอามาให้หน่อย อยากกิน
กินแบบบ่เย็น
แก้ว แก้วเอามา ตามเลย
อ่า สบาย
อะไรสบาย
เอามาให้หนูกิน
รอ
อันนี้หนูกินไม่ได้ ไม่ต้องเอาเนื้อมาให้หนูนะ ถ้าจะกินอะ เอาอันนี้มาให้หนูก็ได้นะ
เอาเลย เอาไหม เห็ดนี้ใช่ไหม
ไม่กินเป็นเหรอ
กินเป็นดิ
เอาไหม วุ้นเส้นเอาไหม
ไม่เป็นไรครับ
เอาปลามาลงเลย ปลามาลง
อู้ ปลา
วุ้นเส้น
ปลาดอลลี่
ปลาดอลลี่ สวัสดีจ้า มาพบกับยายทิพย์อีกแล้ว
เห็ดเคี้ยวได้แต่ว่าเนื้อเคี้ยวไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ อร่อย
บ่มีแข้วเหรอ บ่มีแข้ว
มีกินปลา แป๊บเดียว เดี๋ยวปลา
จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ไม่ดูมันกิน ใช้ช้อนบ้าง ไม่มีส้อมเหรอ
ส้อมไม่มี โอ้
จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ต้องหามาย่างไหนบอกไปเห็นมีคน
จะห่อ กับต้นหมากห่อ
พ่อปลาอะไรอย่าง
นี่
หมูกระทะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินหมูกระทะนำยายทิพย์เด้อ
14 เมษา
อร่อยมาก อร่อยมากเลย ร้านนี้ 14 เมษา เอ้ย ไม่ใช่ 13 เมษา
โฆษณาให้เขาก่อน <laughs> โฆษณาร้านให้เขาด้วย
ไม่ใช่ 13 เมษา 14 เมษา
ดูป้าย
13 เมษา แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน
ไม่ คือไม่ใช่ 13 14 อะ
ชมบรรยากาศรอบ
ๆ วันนี้วันที่กี่
บรรยากาศรอบๆ
28
28 29 นะยายวันเนี้ย
วันนี้ 28 ถ้า 29 ก็ 29 เขาจัดงาน
อ๋อ ใช่ใช่ ลืม
ขวดน้ำ
จัดงานที่ไหน
อ๋อ ขวดน้ำ ไม่ งานโรงเรียนวันคริสต์มาส
เออ เห็นครูบอกอยู่
นี่แหละ
จิบจิบ เออ
เออ เนี่ย
จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำแป๊บ จิ้มน้ำแป๊บ เอาปลามาให้อยู่ด้วย
ของพ่อมีของแถมมาด้วย
มาใส่นี่ก็ได้ ถ้าไม่กิน กินไหมอะ
ของแถม
กินอันนั้นด้วยดิ กุ้งล็อบสเตอร์ ไอ้อะไร
ว้าว ว้าว
ต้นนี้นะ โอ้โห ไม่ฉีกแล้ว
รวด เอาตัวไปใกล้ๆ รวด
พ่อหนูบอกตอนไหนว่าหนูจะเอาเส้น
เอ้า
เมื่อกี้หนูไม่ได้กินเส้น เมื่อกี้หนูกิน
นี่เห็ด
ตักได้
กินไปด้วยลูก
กิน
เห็ดก็กินได้ วุ้นเส้นก็กินได้
กินเลย เองใช้ตะเกียบไม่เป็นนะ
อ่า
แล้วจะเก็บมาทำไม
ร้อนเหรอ
มันก็อยู่กับพ่อ
เอามา
เป่าดูดิ
เนี่ยเขาจะขายอยู่เท่าไหร่ ขายจังไง
อันนี้250 บาท
250แต่ว่าส้มหนูไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ที่ว่าเพิ่มนี่มันมา
ชุดอันแรก350จำได้
มากินจนจำได้เหรอ
กินบ่อย ร้านแซ่บ
อันนี้ กุ้งเดี๋ยวค่อยลงให้น้องมัน เออ เออโต้มันจะชัด
ตัวมันจะปากโตขึ้นเมียมัน ปลาเอาถ้วยมาใส่ เยอะๆปลา
เป็นก็กินได้อยู่
กรวดน้ำลงก่อน
น้ำลง
เออเอาลงให้ยาย
เออเส้นวุ้นเส้นก็กินได้อยู่
หมดแล้วเหรอปลา มันขาดขึ้น นี่
พ่อหนูไม่รู้อ่ะงานโรงเรียนหนูอะไรก็ไม่รู้ก็ไปเต้นแน่เต้นแน่อโบมีตัวเช็คแบบบอล
อะไรอะ
หนูจำเพลงไม่ได้ แต่ว่าหนูจำท่าเต้นได้ ตอนแรกไปสายเอวแป๊บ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตอนนี้พี่เก๋
โถโง่
ปักแบบนี้
พี่เก๋อย่าปาก97นะพี่เก๋
โอ้
โอ้โอ้ยผิดอัน
พี่เก๋อายุขึ้นไปมากเลยอ่ะ
61เลยเหรอ
ไม่ได้พี่เก๋
เอาตอนแรกพี่เก๋อายุ 15
เอาจุดที่เอานั่นเอาเทียนใส่ที่
ไฟแช็กอยู่ไหน
ไฟแช็กอยู่ไหน
นี่ก็เทียน
ไม่มีไฟแช็กเหรอ
เดี๋ยวอยู่นี่
นั่นไงหนูว่าแล้วไฟแช็กอยู่ไหน
อ๋อ ต้องให้เจ้าของเค้กเออจุด
เอ้า สงสัย Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday.
To you เป่าเป่า
Happy birthday
อธิษฐานก่อน
เป่าตัวใส่แม่ได้ดูหน่อยพี่เก๋
ขอให้อัปมงคลหายไป อัปมงคลหายไป
หายตัว
เอาอีก
ให้หนูเป่าให้ดู
มันไม่เป็นจริง
เอ๊ะตบมือตบมือ
มันไม่เป็นจริง พี่เก๋อายุขึ้นแล้วแม่พี่เก๋อายุขึ้นไปมากเลย พี่เก๋อายุเยอะกว่าแม่อีกอะ
อ่าตัดเร็วเร็วตัด
ตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ตัดเป็น
กินเค้กกินเค้กกินเค้กอันนี้จาน
แจกจัง
เกี่ยวอะไร
เพราะมันเป็นสีชมพู
กินเลยจะกินเลยไหมโต๊ะกิน
กินเลยกินเลยกินนี่กินนี่
กิน กินเลย
เอาพี่เก๋
ไม่เอานั่นจานมา เดี๋ยวตักให้
อาจารย์นี่แหละ
เอาจานใหม่
ที่จานไหนดีกว่าจานนี้มันเลอะ
เอาช่วงไหน
เอาช่วงนี้
ช่วงนี้นะ
ครับครับครับ
กินหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ก็เอาหน่อยเดียวนะ
โอเคครับ เอาหน่อยเดียว
กินไม่หมดจะได้ของลูก
ครับ แต่ถ้าหนูยังไม่อิ่มเราค่อยมาเติมใหม่นะครับ
ใช่
พี่ขอตุ๊กตาด้วย
อืม
ทำไม
พี่อยากกินตุ๊กตา
มันปีนนี่เหรอ เอาเยอะไหม
มามา
เอานิดเดียวเดี๋ยวกินได้หมด
จะใช้ช้อนหรือใช้มือ
ช้อนเขารู้สึกยังไงบ้างพี่
จะรู้สึกอะไร แค่เป็นขนม
เอาบ่เอาต่อบ่
เอาเล็กน้อยเลย
เอาคนละคืนครับ
พี่ก็หนูกะมา
ตุ้นนี่ตั้งมือก็ได้
ไปให้น้อง
เอาให้พี่เก๋เอาไว้ให้พี่เก๋เลย
เออช้อน
กิลอง
พี่ก็หนูได้อันนี้มา
อุ้ย
มาเอ้ยหัวแตก
อร่อย
น้องหัวแตก
นี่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 
เฮ้ยอย่า
น้องอย่าทำน้อง
นี่ตัก
ช้อนตรงนี้
อย่าทำน้อง ช้อนช้อน
เอาล้างเอาก็ได้
จะเล่าให้ฟัง
นี่แบบเนี้ยดีกว่านี่
ว่าตุ๊ด
นั่นแม่ต้องการอยู่ไม่เอา
ไม่เป็นไร
กินเค้กด้วยจ้าพี่น้อง <coughs> ยายทิพย์สิถ่ายบรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งพี่น้อง
อันนี้กินเค้กงานวันเกิด
มากินเค้กงานวันเกิดพี่โอเกะ
ลูกของพี่เกะ เอ้ย ลูก
หน้าบ้านยายทิพย์เด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เป็นคาราโอเกะนี่ติดกันนี่
ฮะ คาราโอเกะ
นี่ติดกันคาราโอเกะ อันนี้ก็เป็น
คาราโอเกะ
แจ่วฮ้อน 13 เมษา หน้าบ้านทางปากเขา ปากซอยเข้าบ้านยายทิพย์เลยนี่ นี่ แจ่วฮ้อน 13 เมษา เงียบพี่น้อง
ถ้าพี่โอเกะอายุเยอะ
สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า